เจริญพรคุณโยมครับ
ผักที่จะล้อมพร้อมที่จะรักรักการสร้างบารมีกันหรือยังครับ
ตอนนี้กระแสทางโลกมาแรง แต่คุณโยมทุกท่านครับ กระแสของจริงแรงสุดๆ ก็คือการสร้างบารมีของทุกท่านที่มีหัวใจไฟโชนิรันดร์อนันตชัยนี่แหละครับ
กระแสนี้จะขับเคลื่อนผู้ที่อยู่ในกระแสให้ไปพระนิพพานทุกภพทุกชาติเกิดมาจะมีแต่ความสุขและสนุกในการสร้างบารมี ขอเข้ากระแสพระนิพพานกันนะครับ ศูนย์ เจ็ด สอง ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันไหนไหนไม่สำคัญเท่าวันนี้ เพราะวันนี้สำคัญกว่าวันไหน วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ดีอย่างไร ก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้
การทำมาหากินมีทุกวัน เหนื่อยก็ทุกวัน แต่ถ้าจะเหนื่อยต้องเหนื่อยและคุ้มนะครับ
ไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมจะประสบความสำเร็จได้ ก็อย่างนี้แหละครับ อดทนให้ได้อย่างก้อนหิน ติดดินให้ได้อย่างต้นหญ้า ใจกว้างให้ได้อย่างท้องฟ้า มุ่งไปข้างหน้าให้ได้อย่างสายธาร ทำความดีจะมีใครเห็นเป็นไรเล่า จงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ จะมีใครเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ ขอเพียงใจเรานั้นรู้ว่าดีเท่านั้นพอ เพราะทำดีถูกที่นั้นมีค่า เพราะทำดีถูกเวลาค่ามหันต์ เพราะทำดีถูกบุคคลผลอนันต์ เพราะทำดีใจยึดมั่นดีดีแท้จริง
อดทนสร้างบารมี แต่ผลลัพธ์มีความหอนหวน เช่นอย่างนี้แหละครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าบุญกิริยาวัตถุสามประการคือบุญสำเร็จจากการให้ทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา ย่อมให้ผลอันเลิศ มีสุขเป็นกำไร
บัณฑิตประพฤติธรรมสามประการ อันเป็นเหตุให้เกิดสุข ย่อมเข้าถึงโลกอันมีความเบียดเบียน
บุพกรรมของเทวดารู้ได้ด้วยเหตุสามประการคือ
หนึ่ง จากการบอกเล่าของเทวดา สอง จากญาณทัศนะของผู้มีคุณวิเศษ สาม จากโครงสร้างของวิมาน
วิมานของเทวดาบนสวรรค์บังเกิดขึ้นจากการประกอบกุศล คือการให้ทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา ครั้งเมื่อเป็นมนุษย์ บุญนี้จะแปรเปลี่ยนไปเป็นโครงสร้างสามส่วนหลัก คือ
วิมานชั้นล่างเกิดขึ้นด้วยกำลังทานบารมี ถ้าเจ้าของวิมานบำเพ็ญทานไว้มาก วิมานชั้นล่างก็ใหญ่โตโอฬาร
วิมานชั้นกลาง เกิดขึ้นจากกำลังศีลบารมี วิมานชั้นบนสุด เกิดขึ้นจากการเจริญสมาธิภาวนา เทวดาย่อมรู้บุพกรรมของเจ้าของวิมาน จากขนาดของโครงสร้างดังกล่าวนี้
ชีวิตบนสวรรค์ยาวนานหลายล้านปี หากสั่งสมบุญไว้มากๆ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ก็จะปิติเบิกบานยาวนาน หากสั่งสมบุญไว้น้อย ก็จะเสียดายโอกาสและน้อยใจยาวนานเช่นเดียวกัน
โอ้โห เพิ่งทราบวันนี้ ทำไมเราต้องทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา ให้ครบทั้งสามอย่าง อนุโมทนาบุญมากๆครับ มาวันเดียวได้สามบุญเลยครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสถึงการมาเกิดไปเกิดของคนเราไว้สี่แบบ
พวกแรกคือมามืดก็ไปมืด มามืดคือมาจากนรก พอมาเกิดเป็นคนแล้วทำความชั่วอีก ก็ต้องกลับไปนรกอีก นี่คือมามืดก็ไปมืด
พวกที่สอง มามืดไปสว่าง คือพ้นจากนรกแล้วขึ้นมาเกิดเป็นมนุษย์ ตั้งใจทำความดี พอละโลกไป ก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์กับเขาเหมือนกัน
พวกที่สามคือมาสว่างไปมืด บางคนมาจากสวรรค์แต่มาจมกับอบายมุขพวกนี้ มาสว่างแต่ขากลับไปมืด
พวกที่สี่ มาสว่างไปสว่าง บางคนมาสว่างขากลับก็กลับสว่างดังเดิม
เพราะฉะนั้นมามืดก็ไปมืดพวกหนึ่ง มามืดไปสว่างก็อีกพวกหนึ่ง มาสว่างก็ไปสว่างพวกหนึ่ง มาสว่างก็ไปสว่างอีกพวกหนึ่ง
ตายแล้วไปไหน ไปอย่างนี้ พวกหนึ่งไปสวรรค์ พวกหนึ่งไปนรก พวกหนึ่งไปนิพพาน
ท่านทั้งหลายมาสว่างอยู่สว่างไปสว่าง ช่วยโลกและสังคมให้ใสสว่าง น่าชื่นชมว่าอยู่เพื่อตัว อยู่ชั่วลมหายใจ อยู่เพื่อสังคมไซ อยู่คู่ฟ้าดินครับ
คณะสงฆ์สามเณร ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมทุกท่านครับ และบุญจะเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรในทุกที่
คอยช่วยเหลือ เอื้ออารี ห่างราคี
ปัดโปยภัย บุญพิทักษ์ บุญรักษา บุญนำพาพบสดใส แม้ชีพลับดับราไกล บุญส่งถึงดุสิตบุรีเลยครับ วันที่ สาม พฤศจิกายน ขอเรียนเชิญทุกท่าน มาทำบุญทอดกฐินศูนย์เบญจธรรมดอนเมืองกันนะครับ